ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ให้เราทำการเลือกหน้าเป้านะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมายิงแบบนอนปริซึมกันนะคะ ในการเลือกหน้าเป้าตรงนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าที่ปุ่มชิปนะคะ ค่ะและสัญลักษณ์การยิงแบบนอนปริซึมนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตในการยิงระยะนะคะ และการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะ ค่ะและสำหรับกล้องที่จะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ TOPCON รุ่น GM-55 นะคะ ฟังก์ชัน SDR ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะค่ะสำหรับการยิงระยะในเบื้องต้นนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวนะคะ ให้อยู่ในจุดศูนย์กลางก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็เพื่อป้องกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ให้เราทำการเลือกหน้าเป้านะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมายิงแบบนอนปริซึมกันนะคะ ในการเลือกหน้าเป้าตรงนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าที่ปุ่มชิปนะคะ ค่ะและสัญลักษณ์การยิงแบบนอนปริซึมนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าพิกัดแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าที่ F1 นะคะแมสค่ะ ค่ะและตัวกล้องนะคะ ก็ได้ทำการคำนวณเป็นค่าระยะขึ้นมาให้เรานะคะ ให้ดูที่ค่า HD นะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 เมตร 4 เซนกับอีก 7 มิลนะคะ หากเรานะคะต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ก็ให้กดที่ F2 นะคะ SHV ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ เป็นค่า SD นะคะ ซึ่งเป็นค่า slope ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 4.468 เมตรนะคะ ค่ะและค่า HD ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะราบนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 4.407 เมตรนะคะ และสุดท้ายนะคะ VD ค่ะ ก็จะเป็นค่าระยะในแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาทำการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราทำค่า HAR ตรงนี้นะคะ ให้เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดานะคะ โดยกดเข้าที่ F3 นะคะ 0 เซตค่ะ 2 ครั้งค่ะ ค่า HAR ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดา ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนไปยังองศาที่เราต้องการทราบนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตกันที่ 50 องศากันนะคะ และเมื่อเรานะคะได้มุมองศาที่ใกล้เคียงกับ 50 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ และใช้ปรับละเอียดในการช่วยนะคะ เพื่อให้ได้ค่าองศาที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ ค่ะและเมื่อเรานะคะทำการปรับละเอียดนะคะจนเราได้ 50 องศาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะก็สามารถทำการ mark จุดได้เลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตในการยิงระยะนะคะและการเปิดฉากหามุมองศาในเบื้องต้นค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะหรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะหรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ